ทั้งสนามบินไม่มีที่แลกเงินเลยครับ ปิดหมดทั้งสนามบินครับ เอาจริงๆนะวันนี้คือใจออกแล้วไม่ค่อยอยากไปมาเลเลยอะ
Uh, fifty ringgit.
Yes.
Fifty ringgit.
อ๋อ fifty
Money.
Money okay I'm sorry. <laughs> สวัสดีครับทุกคนครับผมเพิ่มทรัพย์นะครับวันนี้ครับผมจะพาคุณไปบุกที่มาเลเซียครับพูดภาษาอังกฤษไม่ได้อ่านไม่ออก ไม่ง้อทัวร์ไปคนเดียวเอ๊ะจะเป็นยังไงที่มาเลเซียพร้อมแล้วไปลุยกันเลย นี่ก็คือสภาพของสนามบินในช่วงเวลานี้ครับหลังจากที่โควิดนะครับนะเพิ่งเปิดประเทศใหม่ๆครับก็จะมีเนี่ยความเหงา ก็จะมีแบบมืดๆนะครับยังไม่เปิดร้านบ้างอะไรบ้างนะครับร้านเปิดน้อยบ้างนะครับเนี่ยก็เป็นแบบนี้แหละครับแต่ผมว่าถ้าคุณมาน่าจะมีนะครับร้านเปิดเยอะขึ้นกว่านี้ครับ จริงนะวันนี้คือ ใจออกแล้วไม่ค่อยอยากไปมาเลเลยอะ ตั้งแต่เริ่มต้นแล้วครับมาปุ๊บเนี่ย ผมมาแต่เช้านะครับเนื่องจากผมเนี่ยทำงาน ติดต่อกันมาหลายวันแล้วก็ไม่มีเวลาได้เตรียมข้อมูลอะไรทั้งสิ้นเลยนะครับแล้วก็ ก็ขึ้นรถไฟมามาลงที่เอ่อที่จะมาต่อสายสีแดงสายสีแดงเนี่ยขึ้นมาปุ๊บถ้าผมทันนะครับเที่ยวนั้นเนี่ยผมก็จะมาได้เร็วมากเลยแต่คราวนี้ก็เขาก็ไม่มีอะไรอีกก็แบบไม่มีสแกนไม่มีอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็อ่ะไม่เป็นไรก็ขึ้นแท็กซี่มาครับนะแท็กซี่ก็ขึ้นทางด่วนมามาลงที่นี่อีก ก็ไปเช็คอินปรากฏว่าลืมพาสปอร์ตก็ให้นะครับคนครับเขาไปเอาพาสปอร์ตให้ Grab เอามาให้พอได้พาสปอร์ตเสร็จปุ๊บนะครับนะน้ำหนักเกินครับน้ำหนักเกินเราก็เอาของครับนะไปส่งไปรษณีย์กลับอีกอ่ะพอส่งไปรษณีย์กลับนะครับ ก็ดันเอามือถือไว้ในกล่องนั้นอีกก็ต้องเขาก็แกะอีกความบ้าในวันนี้คือยังไม่หมดเท่านั้นแลกเงินครับยังไม่ได้แลกเงินทั้งสนามบินไม่มีที่แลกเงินเลยครับนะไม่มีเลยเพราะว่ามันเป็นธนาคารทั้งหมดนะครับมันไม่ใช่แบบเป็น shop ที่เป็นของข้างนอกเป็นธนาคารเพราะฉะนั้นวันหยุดธนาคารวันนี้คือปิดหมดทั้งสนามบินครับทั้งทั้งที่อาคารหนึ่งและอาคารสองผมก็งงเหมือนกันนะครับนะฮะ แล้วหลังจากนั้นครับนะเดินเข้ามาสแตมป์ตมเสร็จปุ๊บเข้ามาปุ๊บปรากฏว่าลืม iPad ครับจำได้ว่าตัวเองลืม iPad ทำไง ก็นั่งคิดนั่งคิดแล้วคราวนี้ก็ถามตมว่าผมจะออกไปได้ไหมเขาบอกว่าออกไปมันต้องจ็อบใหม่มันมันก็ไม่ ไม่ไม่ได้ต้องเข้ามาที่เกตก่อนยี่สิบสี่เอ้ยยี่สิบเอ็ดก็คือมาที่สายการบินก่อนแล้วเขาออกไปไปบอกตมแล้วถึงจะเอาออกให้เพราะฉะนั้นเดี๋ยวมันจะมีปัญหาเรื่องของขึ้นเครื่องนะครับ <sighs> ก็เสร็จแล้วปุ๊บนะครับ ก็หลังจากนั้นปุ๊บเนี่ย ผมก็เลยเข้ามาที่จะมาที่เกตครับ ผมก็เลยเห็น เอ่อ ประชาสัมพันธ์ ผมเลยถามเขาแล้วให้เขาแบบนึกออกว่าผมอะต้องลืมไว้ตรงที่เช็คอินแน่นอนเลย เพราะผมวางของแล้วก็เขาก็ให้เอา เอาของออกนะฮะ เขาก็โทรถามให้ถามให้ ก็ปรากฏว่าเจอครับ แล้วผมก็เลยถามเขาว่าผมต้องออกไปไหม สรุปแล้วทางเจ้าหน้าที่นะครับจะเอาเข้ามาให้ข้างในครับ นี่ก็คือตั้งแต่ยังไม่ออกเลยคือปวดหัวมาก ทุกคนอันนี้เป็นบทเรียนนะ สำหรับใครที่นะครับมาคนเดียวนะครับ แล้วก็ไม่ได้เตรียมข้อมูลอะไรเงี้ย ก็เนี่ยดูผมไว้นะครับ เป็นตัวอย่างนะครับ อันนี้คือตัวอย่างที่ไม่โอเคเลยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวตอนนี้ก็เดี๋ยวเราจะมารอครับว่าเขาจะเอาเข้ามาให้ตอนไหนนะครับ ไป ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ โอ้ย เกือบตาย ได้แล้วครับ ตอนนี้ผมมาถึงที่มาเลเซียเรียบร้อยแล้วครับทุกคนครับ แล้วก็ผ่านตมมาแล้วนะครับ คราวนี้ผมก็ถึงเวลาแล้วที่ผมต้องไปหาซิมการ์ดครับ แล้วก็อย่างที่สองนั่นก็คือ อ่า แลกเงินครับ แล้วเดี๋ยวเราจะไปขึ้นรถไฟเข้าไปในเมืองกันนะครับ ว่าจะเป็นยังไงกันบ้าง สำหรับคนที่พูดภาษาอังกฤษไม่ได้แบบผมนะครับ จะทำยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันครับ ไป อันนี้ใช่ซิมการ์ดไหมไม่ใช่ อ่านไม่ออกด้วยกูอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวเราไปเดินดูกัน ด้านนี้ก็แลกเงิน ผมก็พยายามดูนะว่าซิมการ์ด เอ้ย นี่ใช่ปะ ซิมการ์ด น่าจะใช่ นี่ไง
Welcome.
นะครับ ซิมการ์ด
SIM card. Yeah.
yes อุ้ยลืมไปว่าเรายังไม่แลกตังค์นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปแลกตังค์ก่อน ลืมครับ มีแต่เงินไทยครับทุกคน Kiss me I change money Thai money yes I'm sorry I speak English a little bit <laughs> one two three four five six seven เห็นไหมคำนี้ใช้ได้ทุกครั้งเลยอะ I'm sorry I speak English a little bit อะไรประมาณนี้ฮะ ก็ยืนนิ่งๆครับ อย่าเพิ่งไปพูดอะไร เดี๋ยวเขาถามต่อ <laughs> เดี๋ยวเขาชวนคุย Thank you so much Ah I come back
Yeah, hi.
SIM card
Yeah. For how long? How many days?
อ่า ten ten day yes
Ten day. Ten day you can choose this one. Two weeks or one week.
อืม ยังไงวะเนี่ย กูก็ชี้ๆไปแล้วกัน โอเค
For one week, two weeks. Two weeks. Passport please.
ว่าจะถามเขาว่า one week มันจะพอไหม ก็ไม่รู้ว่าจะถามยังไง ว่าอะไรอะไรเงี้ยเราก็ชี้ชี้เอานะครับ ประมาณนี้ โอเค
Uh, fifty ringgit.
yes
Fifty ringgit.
อ๋อ
Ah,
fifty
money.
money okay I'm sorry <laughs> Okay good good
Thank you.
thank you so much I'm sorry
You're welcome.
Thanks ครับ
This one, ah, see?
อ๋อโอ เค
Uh, this this here.
ผมก็พิมพ์คำว่ารถไฟให้เขานะครับ แล้วเขาก็บอกว่าไปด้านนี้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  เราก็ดูป้ายนี่ไงเห็นป้ายแล้ว ผมอ่านมานี่ครับ ทุกคนครับ ถ้าเราไม่รู้เนี่ยเราดูป้ายเห็นไหมมันจะมีเป็นแบบรถไฟเนี่ยเห็นปะแบบนี้นะครับ แล้วเราต้องนั่งคำว่า express นี่นะครับ เป็นตัวเป็นตัว X ขึ้นก่อนเนี่ยฮะเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่ามันจะมีหลายสายอีกสายหนึ่งมันจะจอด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 นะครับ ส่วน express เนี่ยผมไปอ่านมาก็คือว่านางจะไม่จอดนะครับ นางจะเข้าไปถึงไอ้ที่ผมอยู่ใกล้ๆตรงแถวนั้นเลยก็คือเขาเรียกว่า เค แอล Central นี่ไงเห็นไหมป้ายใหญ่ๆเห็นแล้วนี่เราก็จะไปซื้อบัตรครับ ไม่รู้ว่าใช่หรือไม่ใช่นะฮะใช่หรือเปล่าก็ไม่รู้ด้วยเอาล่ะตอนนี้ผมก็ขึ้นมาอยู่บนรถแล้วนะครับ เราได้รถนะครับ นี่ผมก็อ่านไม่ออกนะ แต่มันไม่ใช่ Express นะครับนะฮะมันก็จะจอดประมาณ สามสี่ สถานีนะครับก็ทำให้เวลาช้าแต่ว่าราคาก็แรงเหมือนกันนะครับ อยู่ที่สิบห้า สิบห้าริงกิตครับ ตอนนี้ก็ถ้าตีเป็นเงินไทยก็จะประมาณสักเอ่อสี่ร้อยสามสิบกว่าบาทนะครับ ประมาณนั้นนะครับ ไม่เป็นไรก็ถือว่าได้ถูกแล้วก็เราก็นั่งแบบชิลๆไปนะครับ ตอนนี้ก็น่าจะนั่งรอเวลาครับทุกคนมาถึง เค แอล Central แล้วครับจำง่ายๆคือว่าคนลงหมดก็คือลงแค่นั้นเองฮะปุ๊บเขาขึ้นไปด้านไหนเราก็ขึ้นตามเขาครับ บัตรที่เราได้ไปนะครับ ตอนขึ้นเนี่ย เราต้องเก็บไว้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวตอนออกนี่ฮะเราต้องมาทำออกแบบนี้นะฮะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะโอเค ผมจองที่ Agoda ครับ เราก็ไปที่ Agoda แบบนี้แหละ แล้วเสร็จแล้วปุ๊บเราก็กดที่แผนที่อย่างเงี้ยฮะ แล้วเราเราก็กดไปที่ Map ครับ หรือเราเอาชื่อโรงแรมนะครับ มาใส่ก็ได้ครับเนี่ย ก็เดินครับ คราวนี้ไม่รู้อยู่ตรงไหนเหมือนกัน เดี๋ยวไปเดินดูเนาะว่าจะเป็นยังไงบ้างไปสิ่งที่หายากที่สุดก็คือทางออกจาก เค แอล Central ครับ ซึ่งเนี่ย เค แอล Central อยู่ตรงนี้ครับ ข้างหลังผมนี้เลย แต่ว่านี่ครับถึงแล้ว Oh my god ส่วนใหญ่เขาจะถาม number
Yeah, yeah, yeah.
Thank you เราก็ต้องทำเป็นเดินไปเดินมาครับทุกคนครับ เขาจะได้ไม่ถามอะไรเราเยอะ ได้ห้องแล้วนะครับ เป็นห้องหนึ่งหนึ่งแปดนะครับ ดูสภาพดิ ดูไม่จืดเลย หนึ่งหนึ่งแปดครับ โอเค หนึ่งหนึ่งแปดครับ เดี๋ยวมาดูห้องนะครับ เล็กหรือใหญ่หรือยังไง ไม่มีอะไรใดๆทั้งสิ้นครับ ไม่เป็นไรครับ เออ นี่ก็เป็นห้องไม่มีหน้าต่างครับ ห้องน้ำกับห้องอาบน้ำคือ มึงต้องยืนอยู่บนชักโครกอาบน้ำอ่ะไม่เป็นไรไม่ว่ากัน มีทีวี มีแอร์ นี่น่าจะเป็นสัญลักษณ์ของการละหมาดนะครับ ไม่มีตู้เย็นครับ มีราคาประมาณ ห้าร้อยกว่าบาทครับ ฝนตกครับ คงจะไปไหนไม่ได้แล้วครับวันนี้ น่าจะไปแค่ตรง เค แอล Central นี่แหละครับ เดี๋ยวเราจะไป เค แอล Central ตะกี้ผมเห็นมีร้านอะไรน่ากินเยอะเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูดีกว่าว่าจะไปร้านไหนดี เห็นไหมกลุ่มนี้เขาก็มากินที่นี่ เดี๋ยวเราเข้าไปดูเลยแล้วกันเนาะ วัน ทุกคนครับสรุปมันก็คือร้านอาหารไทยนะครับ <laughs> แล้วก็แบบเนี้ยจะมีแบบนี้ ถามว่าเวลาที่ผมดูเนี่ยผมดูไงนี่ฮะผมใช้แบบนี้เลยครับ เห็นไหมมันก็จะเป็นแบบ นี่ เป็นแบบ ภาษาขึ้นมาเลยนะฮะแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองชิมกันนะครับ ว่ารสชาติจะเป็นยังไงบ้างนะครับ แล้วก็ผมสั่งน้ำมานะครับผมก็ชี้มั่วๆผมก็เขียนมั่วๆนะครับ ปรากฏว่าเป็นน้ำขิงครับ แล้วก็เป็นน้ำขิงที่ธรรมดาเลยเสิร์ฟแบบธรรมดาเลย อืมชื่นใจมากหายเหนื่อยเลยอะ นี่ก็มาแล้วนะครับ ก็อันนี้จานละยี่ยี่สิบสองยี่สิบสามบาทนะครับ เนี่ย เห็นไหมเป็นผักนะฮะนี่เป็นส้มตำครับ ส้มตำอันนี้ก็เป็นลูกชิ้นนะครับ นี่เป็น อะไรสักอย่างหนึ่งหมูเอ้ยไก่ไก่ไก่นี่ก็เป็นไก่ไก่ฉีกดูดูไก่ฉีก ฉีก โอ้โหมึงฉีกได้ยังไงเนี่ยนะเดี๋ยวผมลองชิมก่อนนะครับ แรกก็คือนี่ครับ ส้มตำครับ มันเหมือนเขาตำไว้นานแล้วอ่ะ รสชาติไม่มีเปรี้ยวไม่มีอะไรครับก็เค็มเผ็ด นี่ครับ อืมอันนี้ทำให้ย้อนอดีตมากเลยอ่ะ เหมือนสมัยแม่ทำให้กินเลยอ่ะ ใส่แต่น้ำปลาประมาณนั้นอ่ะ มาดูก๋วยเตี๋ยวกันบ้างเพื่อกระจึ้งเดียว มีลูกชิ้นลูกเดียวครับ อธิบายเป็นคำพูดไม่ถูกเลยอ่ะ อันนี้เอาตรงๆคือหิวอ่ะ ไม่ได้กินข้าวตั้งแต่เช้าอ่ะ เนี่ย ลูกชิ้นปลา ลูกชิ้นปลาอร่อยน้ำจิ้มก็คือน้ำจิ้มแม่ประนอมเลยครับ ผมจำได้ครับคือน้ำจิ้มแม่ประนอมแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวเราไปดู ร้านอื่นดีกว่า ร้านต่อไปครับ คนเยอะมากครับ เอออันนี้ถ้าจะเข้าท่าครับ โอ้ยนี่ผมจะกินแบบนี้ ทุกคนครับอาหารคือเยอะมาก No no like yes น่าจะข้าวหมดครับ โอเคที่แต่คืออาหารเขาดูโอเคมากเลยนะมีไก่นะครับมีปลาครับผมแล้วก็มีปลาแบบนี้นะฮะ แล้วก็มีข้าวนะฮะ นี่ก็เป็นปลานี่ก็ไม่รู้มันเป็นเครื่องเทศอะไรเหมือนกันนะครับเนี่ยเป็นแกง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 เราก็ไม่รู้หรอกว่าเป็นแกงอะไร Chicken It's a mix. Yes, one. โอเค Finish เดี๋ยวผมชิมไปด้วยแล้วกันเนาะว่ามันอร่อยไม่อร่อยเดี๋ยวเราจะได้แบบว่ากินไปพร้อมๆกันเลยนะครับเหมือนกับผักดองอ่ะอืม อันนี้ก็เป็น กะหล่ำแล้วก็เป็นไข่นะครับแล้วก็เขาจะมีน้ำน้ำนะครับเนี่ยเห็นไหม มันเยิ้มเลยนะฮะแล้วก็อันนี้ก็ไม่รู้ว่าเป็นอะไร สักอย่างหนึ่งเดี๋ยวเราจะมากินกันนะฮะ นึกถึงอินเดียเลยอ่ะ อืมอร่อยอร่อย เครื่องเทศไม่ได้แรงมากแล้วอร่อยจริงๆ อืม อร่อย แล้วผมชอบคือมันมีพริกโดดขึ้นมาเงี้ย พอกินถูกพริกแล้วคือแบบ อรรถรสมันมาเต็มเลยอะ perfect เรียบร้อยครับสำหรับร้านนี้นะครับนะ ใครอยากมาทานก็อยู่ตรงชื่อร้านอ่านเองนะครับอ่านไม่ออก ยาวมาก ที่นี่นะครับการเข้าห้างเนี่ยหรือว่าไปร้านไหนนะครับส่วนใหญ่นะครับเขาจะดูหมดเลยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องแบบว่านี่เข้ามาก็ต้องดูนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง คนที่นี่ก็จะเหมือนกับน่าจะเป็นคนอินเดียหรือเปล่าครับ เพราะว่าเหมือนกับตอนที่ผมไปอินเดียเวลาที่เขาจะโอเคเขาจะทำหน้าแบบเนี้ย อย่างเงี้ยฮะ อย่างเงี้ย แต่ถ้าเขาไม่โอเคนะครับ เขาจะทำแบบนี้ฮะ ต่างกันนะครับ แต่ถ้าเขาโอเค หรือเขาแบบเข้าใจหรือเขาแบบอะไรเงี้ยเขาทำหน้าแบบนี้ แบบ อะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้ไปหาอะไรกินอีกดี มาแล้วครับ Häagen-Dazs ครับอู้ที่นี่แบบว่าเลิศอ่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันผมจะกินลำแล้วก็อันนั้นน่าจะเป็น cookie and cream นะสองก้อนพอ ตอนแรกว่าจะกินเป็นจานไม่กินแล้วครับ กลัวแพงครับ Yes.
One scoop.
No, two scoop.
Two scoop.
Yes. uh
Caramel sauce. Okay.
Sorry, I speak English a little bit. <laughs> ยี่สิบสองครับทุกคน
Twenty-three.
Thank you so much.
And ice cream?
นี่ฮะไอศครีมของเราเข้ามากินในร้านครับ นี่ก็คือไอศครีมครับ แล้วมันมีคาราเมลราดนะ จริงมันอร่อยอยู่แล้วแหละ เพราะเป็นคนชอบ วันนี้คือไม่ไหวแล้วครับทุกคนครับ ต้องนอนแล้วครับ เพราะว่าผมไม่ได้นอนมาหลายวันแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้นะ ไปไหนกันว่ากันเนาะโอเค Good night นะครับ